ครับวันนี้จะขอประชาสัมพันธ์เรื่องแชร์ลูกโซ่นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยด้วยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ เกี่ยวกับ การถูกล่อลวงให้ลงทุนในลักษณะ แชร์ลูกโซ่นะครับ จึงมีการสั่งการให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับรู้ถึงวิธีการของคนร้ายนะครับ ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย การหลอกลวงในลักษณะแชร์ลูกโซ่เนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีนะครับ หรือเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ต่างๆ ชักชวนพี่น้องประชาชนให้ร่วมลงทุนนะครับ ซึ่งมีการสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น อาจจะมีการกล่าวอ้างว่าได้รับการจดทะเบียนที่ถูกต้อง มีการรับรองจากสถาบันการเงินนะครับ หรือได้รับการรับรองจากหน่วยงานต่างประเทศนะครับ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ และเมื่อมีการลงทุนเนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะได้เงินนะครับ ค่าตอบแทนตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ ตอนช่วงแรกๆ แล้วก็จะให้มีการชักชวนผู้อื่นมาร่วมลงทุนนะครับ อาจจะมีการชักชวนญาติพี่น้องคนรู้จักญาติสนิทมิตรสหาย แต่ตอนหลังเนี่ยแชร์เหล่านั้นเนี่ยนะครับ หรือการลงทุนเหล่านั้นเนี่ยก็จะปิดตัวลงติดต่อ ผู้รับผิดชอบไม่ได้นะครับ ก็คือหนีไปในที่สุดนะครับ ซึ่ง อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ หากจะลงทุนนะครับ ขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือตรวจสอบสิ่งที่เขากล่าวอ้างเนี่ยว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ หรือนำข้อมูลเนี่ยไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่ามีการลงทุนในลักษณะนี้จริงหรือไม่อย่างไรก่อนที่จะร่วมลงทุนนะครับเพื่อที่จะ ปลอดภัยจากการถูกล่อลวงในลักษณะแชร์ลูกโซ่นะครับ ซึ่งหากตกเป็นเหยื่อแล้วก็สามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์นะครับได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ หรือแจ้งข้อมูลมาที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับ ขอบคุณครับ